Easy go.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับเนาะเข้าสู่เกมโบกุโบกุยูฮูเกมนี้นะครับจะเป็นเกมการสร้างบ้านนะครับเนาะโลกนี้จะเป็นโลกของเฮานะครับเนาะสามารถสร้างอิหยังก็ได้ตามใจชอบเลยครับแล้วก็สิมีเอ่อสามารถเล่นนำกันได้พร้อมครับเอาเป็นว่าเขาไปเริ่มเล่นเอินทุยทุยเล่นเกมกันเลยดีกว่าไปกันเลย เอาละครับเฮามาอยู่หน้านี้เป็นที่เรียบร้อยโอ้โหดังสิเห็นได้ว่าซีนรอบข้างเฮาเป็นสี่เหลี่ยมหมดครับทุกคนอ๋อนี่เราอยู่ที่ไหนกันโอ้โหสดใสจังเลยโอ้โหมีปลาด้วยเฮ้ยสวัสดีมนุษย์อื้อหือยินดีต้อนรับ ที่นี่คือโลกของโบกุโบกุอ๋อ คุณคือก็เจ้าของที่นี่ คุณสามารถสร้างโลกของคุณ ยังไงต่อครับ เดี๋ยว ลงน้ำได้ไหมโอ้โหโอ้โหลงได้อยู่มาสิอะไรอะไรมาไหนเดี๋ยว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 มันขึ้นมาได้มาปลดล็อกพลังวิเศษกันยังไงต่ออ๋ออันนี้มันนั่งใช่ไหมควบคุมมันน่าจะเป็นวิธีการบอกก่อนขั้นขั้นแรกนะฮะที่เราจะเริ่มเล่นเกมนะฮะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นการหมุนซ้ายหมุนขวานะฮะทุกคน อันนี้ปึ๊บโอเค เขาบอกเราก่อนนะฮะ กระโดดตรงนี้ใช่ไหมบิน อ๋อ โอ้โห บินได้ด้วย โอ้โห การดำเนินการอะไรเนี่ย ยังไงกดว่าอะไร อ๋อ เดี๋ยวนะ เจ้านายท่านฉลาดมาก ถัดไป แสดงความสามารถในการสร้างสรรค์ของคุณ มันเหมือนเกมอะไรทำนองนี้ โอ้ตกน้ำตกน้ำโอ้โหเฮ้ยสร้างอะไรวะไม่สิบ่เปิดเมนูบล็อก โอเค อ๋อ มันจะมีบล็อกให้เราสามารถสร้างได้ด้วยนะฮะ มันจะคล้ายเกม Minecraft เลยทุกคน แต่ว่ามันจะเป็นแบบอันนี้นิดนึงนะฮะ เอาละฮะ มาสร้างบล็อกกันเลยดีกว่า เราจะสร้างตรงนี้นะฮะทุกคน บล็อกตรงนี้เราสร้างก่อนนะฮะ มันวางยังไงอะอ๋อ อย่างนี้ใช่ไหมซึบยังไงต่อเอาละครับ หลังจากที่คู่มือบอกไปข้างต้นแล้วนะครับเนาะว่าเชียร์อย่างต่อไปนะครับเนาะ เกมนี้มันสิคล้ายเกมการสร้างบ้านเนาะครับเนาะ สามารถเล่นนำกันได้พร้อมครับบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกก็ได้เนาะครับเนาะ แล้วก็เพียงแค่ว่าพอครับ ในตัวละครเราจะสามารถเลือกไอเทมการแต่งตัวได้พร้อมครับบ่ว่าสิเป็นทรงผม เสื้อผ้านะครับเนาะ แต่ว่าห่าลางอันมันก็ต้องได้ใช้เงินเนาะครับเนาะดังสิเห็นได้ข้างเทิงนะครับเนาะยี่สิบบวกนะฮะ ปื๊ดเอาละมาเริ่มการก่อสร้างกันเลยดีกว่า เราสามารถแบบแล่นเร็วได้พร้อมครับทุกคนโอ้ยวิ่งเร็วมากเลยนี่ ตรงนี้ผมว่าสิพังออกนะครับเนาะปึ๊บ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 เรียบร้อยอุ้ย ตรงนี้บ่เอาครับ เราต้องพังออกนี่เนาะฮะเนาะ แล้วก็สิเตรียมสร้างบ้านนะฮะ มีป่าพร้อมจ้าอืมเดี๋ยวก็ได้เป็นอาหารมื้อเย็นของฉันวันนี้ แค่นั้นยังไม่พอครับทุกคนเราสามารถเปลี่ยนพื้นหลังได้พร้อมครับทุกคนอือหือเข้าไปที่รูปภาพตรงนี้เลยดีกว่าโอ้โหเราสิสามารถเปลี่ยนรูปภาพบ่ว่าสิเป็นทั้งเมืองหรือป่าหรือภูเขาไฟฟูจิแล้วก็ประเทศอียิปต์ก็ได้ครับทุกคน แล้วต่อแล้วก็ตรงนี้เนาะครับเนาะก็สิสามารถเปลี่ยนสภาพภูมิอากาศได้พร้อมครับบ่ว่าสิเอาฤดูฝนฤดูหนาวถ้าซั่นเรามาลองเอาฤดูฝนกันดีกว่าฝนก็จะตกเนาะครับเนาะถ้าซั่นเอาแบบแจ่มๆดีกว่า <laughs> อากาศสดชื่นดี เอาละฮะมาสร้างเรือนกันเลยดีกว่าตอนนี้เรามีบล็อกเป็นปูนนะฮะเออปูนปะนะเป็นดิน เริ่มการสร้างบ้านได้เลยฮะทุกคนเดี๋ยวเราต้องพังนี่ออกก่อน ชึบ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 เรียบร้อยครับบ้านเฮา ถึงสิบ่สวยงามแต่ก็ว่าสามารถพอได้อยู่โอ้โห เป็นที่กำบังฝนได้ เป็นที่กำบังไปนะ บินบินบินก่อนเข้ามาสร้างชั้นสองครับทุกคน เอามาพังออกอีกหนึ่งวะ อ้าว ชึบชึบชึบเอ้ยบินได้แล้ว นี่ครับ ง่ายๆเองครับสามารถสร้างบ้านได้เกมนี้มันก็ว่าได้อหย่างมากมายครับทุกคน สนุกสุดยอดใช้ได้ ชึบ เรียบร้อย สร้างชั้นเทิงต่อครับ ของผมเนี่ยสิสร้างแบบประมาณ สองชั้นก็พอแล้วครับทุกคน คือบินบินบินโอ้โหโดนโดนเมฆใช่ไหม ถึงเมฆเลยว่าวะ อยากจะรู้กันว่าเราสามารถสร้างขึ้นไปเลยเมฆได้บ่วะ เอาเป็นว่าเอาสนิทก็พอแล้วชึบเรียบร้อยครับบ้านเราโอ้โห มันบ่คือบ้านเลยเด้มันคือจังกกไม้นี่ล่ะ ว้าวเราสามารถเปลี่ยนเป็นยามมื้อเช้าได้ครับทุกคนโดยไปที่นาฬิกาเลยนี่ไง ช่วงเวลาของเรา ฟังได้ฮะทุกคน ตอนเช้าก็ได้ ตอนเช้าก็ได้นี่ข้อสดใสหน่อยฮะทุกคน เรียบร้อยครับทุกคน นี่ไงคือบ้านของเรายูฮู <laughs> แน่ใจว่าบ้าน บ่แม่นบ้านเลยเด้นี่ อะไรเนี่ย อ๋อสามารถอันนี้ได้พร้อม บ่พันแทบจะบ่แม่นบ้านเลย แค่นั้นบ่พอครับทุกคนเขายังสามารถซื้อสิ่งของต่างๆได้พร้อมครับ นี่ครับบ่ว่าจะเป็นถ้วยซาบน้ำมาก่อนเนาะครับเนาะหุ่มหรือดาบที่ใช้เป็นอาวุธนะครับเนาะและอื่นๆอีกมากมายนะครับเนาะเราสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับเนาะ สุดยอดอะเกมนี้เล่นคลายเครียดเหงาๆช่วงโควิดได้ครับทุกคน เดี๋ยวอดออกก่อน เราสามารถจับปลามากินได้บ่วะ อื้อหือใต้ทะเลลึกโอ้โหนี่มันจะเป็นกล่องลึกก้นสมุทรมารีนาบ่นี่ สุดยอดครับทุกคนเกมนี้สนุกอยู่ ยามเราอยากได้บล็อกอื่นเนาะครับเนาะเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยครับ กดปุ๊บแล้วเราก็สามารถเลือกบล็อกที่เราจะต้องการเนาะครับเนาะผมจะเอาบล็อกต้นไม้ก็แล้วกันปุ๊บแค่นี้ก็เรียบร้อยครับ หรือว่าคันเราอยากดึงออกเราก็สามารถกดตรงนี้ปุ๊บ นี่ครับบล็อกต่างๆมากมายโอ้โหสุดยอดทุกคน ส่วนว่าคันเราบล็อกต้องการบล็อกนี้เราก็ดึงออกเรียบร้อยครับทุกคน นี่คือบล็อกที่เราต้องการครับบ่ว่าสิเป็นบล็อกหิมะบล็อกอิหยังต่างๆนานารวมทั้งกำแพงอิหยังต่างๆนานานะครับเนาะแต่ว่ามันสามารถซื้อได้บ่วะโอ้ซื้อได้อยู่ทุกคน สุดยอด ไปสร้างบ้านกันเลยดีกว่า บ้านเรานี่ต้องเลิศที่สุด คลิปนี้ผมอาจสิเอ่อพามาเล่นแบบเบิ่งหรือสร้างนิดๆหน่อยๆให้ทุกคนได้เบิ่งนิดๆหน่อยๆกันเองนะครับเนาะ เดี๋ยวขั้นแรกเราต้องสร้างตรงนี้ก่อน มันค้างบ่ได้บ่วะ ค้างได้บ่โอ้ค้างบ่ได้นึกว่าสิค้างลอยเทิงอากาศได้อื้อหือ ลบออกก่อน มีหยังมากมายให้เราเลือกเลยครับทุกคน ประตูก็มีลองเบิ่งดิโอ้โห มันต้องได้ใช้เงินครับ โอเคครับซื้อแล้ว <laughs> ลองลองซื้อเบิ่ง เดี๋ยว กดจั่งใดเอ้ยกดยากแท้อ๋อมันตันนะนี่ เดี๋ยวเด้อ เออหัวตำมานี่ เปิดประตู เอาเปิดบ่ได้ อ๋อ นี่เอง นี่ครับประตูผมโอ้โหสุดยอด หัวตำประตูอีกแล้ว บินสู่เหินฟ้าอ้าวบ่ขึ้นอีก เดี๋ยวโอ้โหมีนกพร้อม เอ้ยสวัสดีเจ้าพวกมนุษย์มีอาหารให้เรากินบ้างไหมเอ้ยได้ยินว่าเออแล้วสร้างบ้านใหม่แล้วมีอาหารให้เรากินไหมอ๋อไม่มีเลยเพิ่งจะสร้างใหม่ๆเอง บ้านยังไม่ถึงไหนเลยดูสิ แทบจะบ่แม่นบ้าน โอ้โหย่างขึ้นไปใต้ต้นไม้ได้พร้อมทุกคน ปี้ตกชึบบ่ตกวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนภาพพื้นหลังมันสิเป็นจั่งใดวะ คันฝนตกนี่นกหนีบ่เดี๋ยวเบิ่งดู อ๋อนกหนีคันฝนตกนี่นกหนีเลย โอ้โหมีฟ้าผ่าฝนฟ้าคะนอง ว่ายหนีดีกว่าไปนอนไปนอนพวกเราไปนอน โอ้โหคือบ่นอน เปลี่ยนสภาพบรรยากาศนิดนึงครับทุกคน เอาเป็นฤดูใบไม้ผลิ เป็นฤดูที่สวยงามอีหลีครับฤดูใบไม้ผลิ แต่ว่าบ้านเฮาน่าจะบ่มีครับเพราะว่าบ่ได้อยู่ในภูมิอากาศแบบหนาวจักหน่อย หรือมีแค่บางหม้องครับทุกคน อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นพื้นที่ทะเลทรายก็ได้ครับทุกคน สุดยอดว่าเกมเนี่ย ก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับสำหรับเกมโบกุโบกุเนาะครับเนาะเกมนี้สามารถสร้างบ้านได้ตามอิสระของเราเลยเนาะครับเนาะแบบว่ามื้อนี้ผมก็เพียงแค่ว่ามาอั่นเล่นให้ทุกคนได้เบิ่งซื่อเนาะครับเนาะบ่ไว้บ่ได้ว่าสิมาสร้างเรือนแบบจริงๆจังๆเอาเป็นว่าถ้าคลิปหน้าถ้าผมสิสร้างบ้านหรือสร้างอิหยังก็แล้วแต่อย่าลืมติดตามกันนะครับเนาะเอาเป็นว่าถ้าไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนำนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆสำหรับมื้อนี้ผมและเกมโบกุโบกุต้องขอลาตัวไปก่อน <laughs> ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย